สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาสั่งอาหารมาทานมื้อเย็นนะครับที่บ้านนะครับไม่อยากออกไปนอกบ้านนะครับในยุคโควิดเนี่ยเราออกไปนอกบ้านอันตรายครับเราสั่งอาหารมาทานที่บ้านดีกว่า ก็ง่ายๆครับอาหารสิ้นคิดนะครับก็อาหารตามสั่งสั่งกับ LINE MAN ครับที่สำคัญสั่งกับ LINE MAN แล้วได้เงินคืนต้องสั่งกับแอปพลิเคชัน ShopGenix เท่านั้นนะครับเข้ามาที่ ShopGenix เราไปที่ LINE MAN ครับแล้วเราก็จะได้เงินคืนนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดู ไปดูกันเลยไป ครับก็มาสั่งอาหารกับ LINE MAN กันนะครับ เราก็คลิกไปที่แอปพลิเคชัน ShopGenix ที่เรามีนะครับนี่นะครับแอปในส่วนของแอป LINE MAN เราก็มีอยู่แล้วครับนี่แอป LINE MAN ผมมีอยู่แล้ว แต่ผมจะเข้าแอปพลิเคชัน ShopGenix ก่อนนะครับเป็นอันดับแรกนะครับ เราเข้ามาที่แอปพลิเคชัน ShopGenix ก่อนนะครับปุ๊บเราก็จิ้มเข้าไปครับ จากนั้นนะครับมันก็จะมาหน้าแรกของเรานะครับ อันนี้ก็จะมีโปรโมชั่นสินค้าในแอปพลิเคชัน ShopGenix นะครับแต่เราจะสั่งอาหารกับ LINE MAN นะครับ เราก็มาที่นี่เลยนะครับ เข้ามาที่ตรงร้านค้าตรงนี้นะครับ จิ้มมาตรงนี้นะครับ จิ้มมาตรงนี้นะครับก็จิ้มไปครับ เข้ามาที่ร้านค้าแล้วนะครับ ร้านค้าเสร็จปุ๊บเราก็เห็นไหมในหน้าร้านค้าก็จะมีร้านค้าที่เข้าร่วมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจ่ายค่าน้ำค่าไฟเราได้เงินคืนนะครับต่อประกันรถนะครับได้เงินคืน ประกันสุขภาพได้เงินคืนนะครับ ใช้แอปพลิเคชันต่างๆ เหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ LINE MAN ไทยสมายครับ Shopee Lazada JD Central นะครับ Central นะครับ Central ออนไลน์ Tops ออนไลน์นะครับ Home Pro นะครับ Konvy King Power B2S Office Mate Super Sport นะครับAdidas Nike Power Buy นะครับAIS นะครับ True Shopping นะครับBig C นะครับ C1 Book นะครับNine In นะครับแล้วก็ ต่างๆนะครับ Shop 24 อะไรต่างๆพวกนี้นะครับใช้แล้วมีเงินคืนทั้งหมดเลยนะครับแต่วันนี้เราจะมาสั่งอาหารผ่าน LINE MAN เพื่อให้ได้รับเงินคืนเราก็จิ้มไปที่แอปพลิเคชัน LINE MAN เลยครับนะครับ จิ้มเข้าไปปึ้งนะครับก็จะมีเงื่อนไขนะครับว่าเราจะได้เงินคืนเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับเราก็กด continue to app เพื่อเปิดแอปพลิเคชัน LINE MAN นะครับเราก็จิ้มมาตรงนี้เลยนะครับปุ๊บปุ๊บนะครับ ก็จิ้มเข้าไปครับมันก็จะเด้งมาที่แอปพลิเคชัน LINE MAN ที่เรามีอยู่แล้วนะครับที่เรามีอยู่แล้วนะครับก่อนอื่นเราต้องมีแอปพลิเคชัน LINE MAN ด้วยนะครับเพื่อใช้คู่กับ ShopGenix แค่เราใช้เปิดเข้า ShopGenix นะครับก่อนแล้วก็จิ้มไปที่ในส่วนของ LINE MAN ในหน้าร้านค้านะครับจากนั้นนะครับเราก็มาเลือกอาหารครับมาเลือกอาหารต่างๆนานาที่เราต้องการครับสำหรับวันนี้ผมทำการรีวิวนะครับก็เลยเลือกไว้ในตะกร้าให้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จิ้มเข้าไปในตะกร้าเราเลย ปุ๊บนะครับจากนั้นนะครับเราก็ตรวจสอบออเดอร์เรานะครับรายการสินค้าเรานะครับที่อยู่ถูกต้องอะไรไหมจับ ได้คูปองอะไรส่วนลดอะไรไหมอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้เราได้ส่วนลดนะครับคูปอง 30 บาทนะครับวันนี้เราได้คูปองส่วนลดสามารถใช้คูปองส่วนลดได้ด้วยเห็นไหมจากอาหาร 120 บาทนะครับเหลือแค่ 90 บาทนะครับประหยัดทั้งเงินในการซื้อสินค้าแล้วเราก็ยังได้ cashback เงินคืนไงมันสุดยอดไหมล่ะเราซื้ออาหารเราได้ส่วนลดแถมได้คูปองแถมได้เงินคืนมาอีกมันพิเศษมากเลยนะครับจากนั้นเราก็ไม่รีรอเลยครับเราก็สั่งเลยปุ๊บ ยืนยันคำสั่งซื้อนะครับปึ้ง จากนั้นก็รอคำสั่งซื้อครับรอเขารับออเดอร์นะครับ กำลังเตรียมออเดอร์นะครับอันนี้เขารับออเดอร์เราแล้วนะครับก็กำลังเตรียมออเดอร์ของคุณอยู่นะครับจากนั้น LINE MAN ก็จะมาส่งให้เรานะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตตอน LINE MAN มาส่งกันนะครับ
LINE MAN มาแล้ว เราก็ไปสั่งรับอาหารกับ LINE MAN กันก่อน เออ LINE MAN มาเหรออ้อน นั่งเฝ้ารอเลยนะ เอาในตะกร้าก็ได้ ขอบคุณครับ ได้มาแล้ว อ้อนได้มาแล้วอ้อน
ได้กับข้าวมาเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราไปอัปเดตคะแนนกัน หลังจากเราได้อาหารเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็วิธีการที่เราจะมาดูคะแนนนะครับว่ามันคืนเงินมายังไงอะไรยังไงครับ เราก็อยู่ที่หน้าร้านค้าเนาะเราก็เข้ามาตรงที่รายละเอียดในการคืนคะแนนนะครับ ตรงนี้นะครับ หลังจาก ภายใน 72 ชั่วโมงครับคะแนนมันก็จะขึ้นครับจริงๆแล้วอ่ะผ่านไป 2-3 ชั่วโมงคะแนนมันก็จะขึ้นให้เราแล้วนะครับเราสามารถมาตรวจสอบได้นะครับเราก็จิ้มเข้าไปนะครับรายละเอียดในการคืนคะแนนครับจากนั้นมันก็จะมีรายละเอียดว่าเราได้เงินคืนจำนวนเท่าไหร่นะครับเป็นกี่คะแนนครับเห็นไหม LINE MAN นะครับนี่วันที่ 26มาตอนบ่าย2ครับเข้าแล้วไหมวันนี้สั่งบ่าย2เข้าไปแล้วรอบหนึ่งนะครับเห็นไหมวันที่ 23เนี่ย44 บาทนะครับเห็นไหม LINE MAN วันที่ 23 71 บาทเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยได้121ไอ้120คะแนนบอกเป็นคะแนนนะไม่ใช่บอกเป็นบาทครับเห็นไหมเนี่ยก็รายได้ที่มันคืนกลับมาให้เรานะครับเงินคืนที่คืนกลับมาให้เราไม่ว่าจะเป็น LINE MAN นะครับหรือว่า Lazada Shopee นะครับเห็นไหมมันคืนกลับมาให้หมดเลยนะครับไหนๆเราก็จ่ายอยู่แล้วนะครับเราก็มาจ่ายช่องทางนี้ได้เลยนะครับยังไงสนใจก็ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้นะครับหรือว่าดูในรายละเอียดนะที่โชว์อยู่หน้า วิดีโอนี้นะครับว่าติดต่อในช่องทางไหนนะครับก็จะขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ